เปิดรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาวันแรกที่อาคารรัฐสภายังเงียบเหงา ช่วงเช้ามีอดีตผู้บังคับการกองปราบมาถึงก่อนเวลาเป็นคนแรกและนางลีนาจังจันจา ขณะที่หลายจังหวัดมีทั้งอดีตนายกอบจ แพทย์ ครู เครือญาตินักการเมืองท้องถิ่นและระดับชาติ โดยเปิดรับสมัครถึงวันที่ แปด มีนาคมนี้ หลวงปู่พุทธอิสระนำมวลชนมายื่นหนังสือถึงรองเลขาธิการกสทช.เรียกร้องให้สั่งระงับการแพร่ภาพของสถานีโทรทัศน์ช่องเอเชียอัปเดต
ไอ พี
เสนอเนื้อหาหมิ่นสถาบันและแบ่งแยกดินแดน หากไม่ดำเนินการภายใน เจ็ด วัน จะพามวลชนมาเยี่ยมอีก ชาวนาที่กระทรวงพาณิชย์เคลื่อนมวลชนไปสมทบกับชาวนาทุกภาคที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งความดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกรณีผิดนัดจ่ายเงินโครงการรับจำนำข้าวก่อนเคลื่อนพลกลับกระทรวงพาณิชย์หารือแนวทางเคลื่อนไหวอีกครั้งด้านสภาทนายความเตรียมยื่นฟ้องดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีวันพรุ่งนี้